หนึ่งสองสามสี่ห้า ไข่คนหายไปไหน หกโอเคอยู่ครบเลยเนี่ย อ่ะ ยืนจ้องหน้าจ้องมอง มองเข้าไปในตา โอปอ ผมว่าโอปอว่ะเอาจริงๆนะ ผมว่าต้องใช่แล้วล่ะ <laughs> คือเล่นกันแบบ เฮ้ย คือพี่อยู่ยืนรออะไรไง <laughs> ฉลาดเอ้ยไม่ใช่ส่งมายืนรออะไรวะ เวรกูดเวรกูด เอาวะไม่สามารถดับไฟได้ละไอโซยืนรอ เอาดิวะมาดิครับผมยืนตรงเนี้ยจะได้เห็นว่าใครฆ่าผมเขามีคนมาฆ่าผม มันใครวะ
เฮ้ยโทษทีนะเราเปิดโต๊ะประชุมไหมเพราะอย่างนี้เกมมันไปต่อไม่ได้จริงๆ
ยังไง
จูบี้
น้ำตาฆาตกรจะตั้งชื่อคลิปนี้ว่าน้ำตาฆาตกร
พี่แจงเป็นใช่ไหมพี่
แจงเลยต่อหน้าต่อตา
หนูว่าพี่แจงเป็นเพราะว่า
อยู่เส้นผมแรงปะ
พี่โม่สองคนอ่ะ
ช่วยได้ว่ะ
เส้นผมแรง
โหวตไปเลย
ไม่
ได้ได้ไปไปไป
ประเด็น
ไปเลย
คือรอเปิดไฟอย่างเดียวอ่ะบอกเลยรอเปิดไฟให้เห็นเลยอ่ะ
คือมันไปไม่เป็นจริงๆอ่ะแล้วแม่งแทงกูทิ้งอ่ะ
ปวดหัวมากอะคือแบบพอพี่บอกเปิดโต๊ะประชุมไหมบอกมึงไม่ต้องหรอกจบจบไปตอนนี้ใครตายเปิดไมค์มาให้หมดเลยพี่
ไอตอน
ไอ
ไอตอนโหวตโหวตกูนี่คือแบบมันมันมันไร้หลักการแล้วจะไปเล่นยังไงวะอย่างนั้น
พี่โหวต
เอาบอกว่าพี่ทุกคนที่ตายอ่ะไม่มีพี่โมไม่ได้ฆ่าเลย
ใช่กูไม่ได้ฆ่าเลยเลยกูเดินแบบเดินเดินเนียน
แต่คือพี่ผู้ปกป้องไงพี่
พี่ไม่มีคนพูดไง
เราสงสัยพี่ทำไมอ่ะพี่ไม่เข้าใจ
ไม่คืออันนี้อันนี้คือถ้ามึงโหวตกันอย่างนี้ฆาตกรไม่ไปชนะหรอกแล้วเสือกโชคดีมาโดน
เออ
เขาเรียกเขาเรียกว่ากาชา
แจงแจงคิดว่าแบบ
คือยอมยอมไปเถอะ
ชนะแน่นอนแหละเพราะว่าแบบฆ่าคนละตัวอะไรเงี้ยแล้วก็เดี๋ยวตามเก็บอีกตัวนึงก็จบแล้วอะไรเงี้ย
ดีคุณผมมันเซนส์ดี
คือพี่โม่ไม่ไม่ฆ่าเลยอ่ะแบบเดินผ่านแล้วก็กลับแบบพี่โม่ฆ่าฆ่าเลยค่ะอ้าว
ไม่กูกะจะปั่นๆหน่อยไงคือแบบแต่คนอื่นแม่งหูเบาตามพี่อิ๋วกูก็ไม่รู้จะทำหาอะไรเหมือนกัน
แล้วพี่อิ๋วแบบไม่รู้เรื่องอะไรเลยอยู่ดีบอกให้โหวตพี่โม่
เมื่อกี้
ทำอะไรโง่ๆบ้างไงบางที
เมื่อกี้คือแบบ
ถ้ากูกูไม่ได้เป็นอย่างเงี้ยคือเล่นทำไมวะถ้าสมมติกูไม่ได้เป็นอ่ะ
ไม่ได้เป็นไงโม่
ไม่แต่อันนี้คือพี่โชคดีไงเออ
พี่ฉลาดเฉย
ไม่ใช่โชคดี
น้ำตาฆาตกร น้ำตาฆ
ฆาตกร
จะบอกไอ้ jubjangch นะแล้วบอกมึงยอมเถอะไอ้เหี้ย
โอ้โห ว่าแล้ว อุตสายนั่น เอ้าอะไรวะ ยังไม่ได้ทำอะไรเลย ผมว่าแล้วมันต้องใช่ เอ้าอะไรวะเฮ้ย อืม เอาเข้าไป
ใครคือฆาตกร
คุณมีอะไรจะพูดหรือเปล่า
ครับผม
ใครครับเจเจสงสัยใคร
ผม จะเฉลยดีเลยปะนะผมผมจะเก็บไว้ก่อนดีนะ
เลยอะไรอ่ะดูเขามีชั้นเชิงในการแบบมีข้อมูลอ่ะ
ใครครับใครครับ
ใครครับบอกมาเลยครับ
ผมขอพูดก่อนได้ปะ
สีส้มๆครับคุณมีอะไรจะพูดหรือเปล่า
อะไรวะ
อะไรวะ
กูยังเดินงงแมปอยู่เลย
ตีหน้าเศร้าเล่าความเท็จหรือเปล่า
ไปขอจัดเลย
แล้วแบบเดินงงหรือเปล่า
ผมเชื่อผมเชื่อ
เชื่อเชื่อเชื่อได้
เฮ้ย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 ข่าวกองมาแบบนี้มันต้องมีการแบบกลั่นกรองมาแล้วหรือเปล่า
มี มีใครเป็นพยานให้อีกไหม
เจเจบอกได้ป่าวว่าเจเห็นอะไร
เห็นมุมขวาล่าง
ยังไงครับยังไง
ไปน้ำดีกว่าชาโม่
อ่ะรอดูเลยดีกว่าไม่อยาก
แต่ถ้าไม่ใช่นี่เจอาจมีส่วนนะ
วนวนไวจัด
ประเด็นประเด็นคือทำไมกูไม่ฆ่าเจไปว่าครูดาวเสร็จแล้วด้วยนะ
ขอบคุณด้วยข่าวกอง
ปิดไมค์ฮะ
โอเค ปวดหัวเหลือเกิน quest มันสั้นนะมันแบบไม่ได้เยอะมันเลยแบบดูแบบ เร็วมาก
เฮ้ยทำไมมันว่องไวไวว่องวิ่ง
เกิดอะไรขึ้นครับ
เรียกประชุม
ใครครับ
ประชุมทำไมครับ
พี่ไม้ตาย
อเมริกาบราอเมริกาบรา
เฮ้ยเราว่าต้องแป้งออกไปเถอะ
เอาออกจากยานเลยให้ไวเลย
ไม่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 ผมผมไม่อยากให้คุณเครียดผมอยากร้องคาราโอเกะเฉยไม่มีอะไรแค่นี้แหละ
แค่นี้
แค่นี้นะ
คุณร้องคาราโอเกะกบเกลื่อนหรือเปล่า
โหวตครับโหวต
ไม่ผมอยากร้องคาราโอเกะผมเห็นมันเครียดเกินไปไงเรียกคุณโหวตใครเนี่ย
โอ้ที่วิน
ครับ
ลาก่อนครับไปแล้วผม
อยู่คุณ
ทำแบบนี้
คุณจะมาคันเนียวตำปูคันเนียวตำปา
คุณเหมียวตำปู
คุณถ่วงเวลา
เป็นไรกัน พวกคุณไม่มีความเป็นประชาธิปไตยพวกคุณเป็นเผด็จการ
คำเนียวตำปรูช
เจ๊งเลย อืม ทำเป็นนานๆไว้ก่อน ทำเป็นแบบนานๆนะครับ ไม่ได้วะ เห็นปะวะ
มีอะไรเกิดขึ้นครับผม
ยังไงครับผม
โอ้โหตายสองเลยเหรอ
เดี๋ยวนะพี่ชาโมตายตรงไหน
พี่ฟังหนูก่อน
ครับ
พี่ไม้
อะไรวะ
เอิญ
เอ้ย
พี่แจงเดี๋ยวก่อนทุกคนทุกคนฟังทุกคนฟัง
หนูเลย
ครับผมครับผม
คือคือแจงอะแจงอะเห็นพี่ไม้ลงไปข้างล่างขวาก่อน แล้วพี่โมโดนลงตามไปแต่แจงอะวิ่งแหกซ้ายมากับพี่อีก
พี่ไม้ลงท่อต่อหน้าหนูเลยพี่
เรียบร้อย
ผมเชื่อโอปอผมเชื่อโอปอโอปอ
เรียบร้อย
ไม้ทำไร
พี่ไม้เอ้ย
อะไรนะ
จบแล้วครับ Sir.Mikey ครับ
พี่ล้างท่อพี่ล้างท่อ
ไหม
ลาก่อนนะคะลาก่อนนะคะเดี๋ยวผมซื้อเป็ดโตบริจาคไปให้นะคะ
แต่ว่าตายสองตายสองเลยนะ double kill ป่ะเนี่ย
ใช่แสดงว่าฆาตกรมันฆ่าทีเดียวสองคน
เอ้าไม่บอลดู
bye bye ค่ะ
เรียบร้อย
พี่ไม้หมด
ผมอุตส่าห์ทำความสะอาดท่อให้พวกคุณ
ลาก่อน
โอเคปิดไมค์
เรียบร้อยครับไปแล้วหนึ่ง
ม้วนเดิมเลย ปิดไฟใส่ก่อน จะเข่ามุ้งนอน